สวัสดีค่ะ พอดี ก็มาดูรถพี่สาว ไร่พี่สาวตัดอ้อยนะคะ เพื่อนๆ มาดูรถตัดอ้อยกันจ้า เราก็มาดูรถตัดอ้อยกันนะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจ้า ปีป้า ก็บ้านพี่สาวตัดอ้อยจ้า ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกัน EP 1 EP 1 ปีป้อมานี่แล้ว ออกมา มานี่เร็วๆ มานี่ มานี่ มานี่เร็ว นี่ตัดอ้อยแบบรุ่นใหม่ไม่ต้องใช้คนจ้า ไอ้ปีป้อ ออกไป เดี๋ยวเหอะ ก็พี่สาวตัดอ้อยเย็นนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะ ก็เลยมาถ่ายภาพให้เพื่อนๆดู ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาตัดอ้อยทันสมัย อันนี้แค่รถ10 ล้อ รถพ่วงยังไม่มาจ้า อันนี้เป็นแค่รถ10 ล้อเนาะ รถพ่วงยังไม่มา เดี๋ยวยายก็ซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ปีป้อ อย่าโดนรถเหยียบ นี่ค่ะ ตัดอ้อยก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ การตัดอ้อยสมัยใหม่ ไม่ต้องใช้คนตัดจ้า ปีโป้มันจะโดนรถเหยียบไหมล่ะ น่ะ อันนี้ก็จะเป็น10 ล้อ เอามานี่ไง มีดไม่ใช่เหรียญ เอามีดมา น่ะ ดูสิมันจะรถเหยียบไหมล่ะ มันเข้าไปหาเขานั่นน่ะ โอ้ย ตายวันนี้แหละ <laughs> โอ้ย ปีโป้ ปีโป้มานี่ ปีโป้ นั่น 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 ยังไม่มาอีก โอ้ย อย่าแพงโดนนะ ปีโป้โดนเหยียบแล้วน่ะ หน้าตีเนาะ โดนแล้ว ยังไม่หลบอีก มึงนี่เนาะเขาทำอะไรตรงไหนก็เสือกไปหมด ปีป้า น่า ปีป้า เดี๋ยวแพงแกหาตีมันหน่อยเด้ ตีปีป้ายัง นั่น อ่ะ มึงเจ้าตัวรอดไหมวันเนี้ย ออกมา มานี่ เร็วๆ มานี่เร็วๆ ปีป้า มาเร็ว อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆลูก โดนรถเหยียบตาย รถจะเหยียบ เอ้า EP 1เดี๋ยวลงคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ จ้าก็นี่เนาะตัดอ้อยที่บ้านพี่สาว ประมาณนี้เนาะ ก็ยายก็ยังไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่อยู่ใน ห่างๆเนาะยังไม่เคยเห็นใกล้ชิดแบบนี้ ก็เลยมาดูกันถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนชมกันเนาะ รถอันนี้รถ10 ล้อนะคะไม่ใช่18พ่วงนะคะ ก็เจาะมาเป็นทางยาว ยายไม่ได้เอาขากล้องมานะไม่ได้เอาขากล้องมาก็จะนั่นหน่อยเนาะ จะสั่นหน่อย ก็คืนนี้น่าจะทั้งคืนน่ะ ยายเลยไม่ได้ไลฟ์สด ก็เดี๋ยวมาช่วยพี่สาวตัดฟันอ้อยที่มันหลุดๆไปเนาะ อันนี้ก็เจาะเป็นทาง ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็เจาะเป็นทางไป อันนี้ก็ถ่ายด้านหลังก่อนเนาะเดี๋ยวจะถ่ายด้านหน้าอีกไอ้ด้านข้างอีกทีเนาะ อันนี้เที่ยวแรก รถก็จะเข้าไปรับอ้อยแล้วค่ะ ก็ไปตัดแล้วก็มันจะมีที่พักเนาะ แล้วพอเต็มแล้วก็จะมาปล่อยใส่รถ10 ล้อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลงคลิปก่อนนะคะ MP 1เดี๋ยวมี MP ต่อไปนะคะ ลงคลิปก่อนจ้า